สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญหนึ่งบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท ตราแผ่นดินครับท่าน ท่านจะได้ท่านดู ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านว่า เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบไหนที่เป็นราคาถึงหนึ่งแสนบาทครับท่านตอนนี้ทะลุเป้าขึ้นไปถึง สองแสนห้าหมื่น บาทแล้วนะครับท่านแต่เมื่อสี่ปีก่อน หนึ่งแสน บาทพอดีพอดีครับตอนนี้ทะลุขึ้นมายังเยอะมากเลยนะครับ สองแสนห้าหมื่น แล้วนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่านบรมรูปก็เอาการเหมือนกันครับสวยงามมากนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้ทำการล้างแล้วครับผมเพิ่งได้มาสองวันก่อนนี้ครับ รวมหมดสำหรับเหรียญนี้ครับ ก็ประมาณสักสิบกว่าเหรียญนี่แหละครับท่านเท่าที่หาดูดูเดี๋ยวนี้นะครับแล้วมาดูขอบเฟืองครับดูดิครับขอบเฟืองคมชัดเจ๋วมากเลยครับสวยงามมากจริงๆครับเนี่ย แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย รัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยห้าครับท่าน สองห้าศูนย์ห้านั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านล่างคือหนึ่งบาทครับแล้วก็ตรงกลางคือตาแผ่นดินครับท่าน ที่ ผมเกริ่นแต่ที่แรกว่า ขึ้นหัวข้อแต่ที่แรกว่าเหรียญแบบไหนตาแผ่นดินที่ว่า เหรียญละเป็นเหรียญละหนึ่งแสนถึง หรือว่าสองแสน ห้าหมื่นบาทนั้นมันจะเป็นแบบไหนครับท่าน อันจุดแรกเลยครับจุดสำคัญเลย นี่ครับ ตรงธงตรงนี้แหละครับที่ขึ้นมานี่ครับที่ตาแผ่นดินขึ้นมานี่โผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับมันต้องตรงยอยักษ์ตรงนี้ครับนี่ครับตรงยอยักษ์ตรงนี้ครับแล้วท่านคิดว่าท่านจะหาเจอไหมในแต่ละวันนี้ครับในแต่ละ ครั้งนี้ครับถ้ามีอยู่ให้เอาตรงนี้มาตรงอยู่ตรงนี้ครับตรงยอยักษ์ตรงนี้ครับถ้าตรงยอยักษ์เมื่อไหร่ หนึ่ง สองแสนห้าหมื่นบาททันทีครับตอนนี้นะครับท่านสองแสนห้าหมื่นบาทครับแล้วก็อีกตัวนี้ครับ มันก็จะอยู่เลขสองเช่นเดิมครับท่าน ตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็อยู่ที่หัวลอลิงเช่นเดิมครับตรงนี้ครับสองจุดนะครับ แล้วอีกตรงนี้ก็จะอยู่ตรงกลางหอหีบเช่นเดิมครับท่าน แล้วตรงนี้ก็อยู่ จะอยู่ตรงกลางทอทหารครับแต่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนะครับเนี่ยมันเฉียนเฉียนเฉียนออกมาแล้วนี่ครับ นี่ครับสามสี่จุดนี้ จะได้เงินสองแสนบาทสองแสนห้าหมื่นบาททันทีเลยครับท่านตอนนี้นะครับราคามันพุ่งไปไกลแล้วครับท่านไม่ได้อยู่นิ่งๆมันแค่นี้แล้วครับส่วนด้านนี้ก็ปกติครับเนี่ย นี่ครับก็เป็น เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ด้านนี้เนี่ยสำคัญมากเลยครับนี่โดยเฉพาะยอยักษ์กับตรงนี้ นี่ครับพอเจดีขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็ มาตรงยอยักษ์ตรงนี้ครับนี่แหละครับ ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทเลยนะครับ